You are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven.
สวีดัสสวัสดีครับมาผม เอช แซด เอส ครับผมวันนี้เรามาเกม Minecraft นะครับโอ้โหไม่เราอยากเล่นเกมนี้มานานแล้วนะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลืมไปว่าวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรกอ่าคืนแรกมันแยกยากนะครับ <laughs> ทำไมชื่อมันแปลกๆวะคืนแรกมันแยกยากคืนลากคืนลาก <laughs> คืนยากคืนอ่าคืนยากมันลากแรกเฮ้ยไม่ใช่อะไรวะมันพูดว่าอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเอ่อปรับอุ้ยมี shader ด้วยนะครับแต่ผมไม่ใช้มันแหลกแอะนะครับเอาเสียง music อันนี้โอเคเอาห้าสิบห้าโอเคครับผมโอกูนะผมอือหือคืนแรกมันแยกยากครับเอ่อก็จะอัดประมาณสามสิบนาทีนะครับต่อคลิปนะครับก็ทนทนดูหน่อยเพราะช่วงนี้ผมไม่มีอะไรจะลงอยากเล่น Minecraft มานานแล้วนะครับเนื่องจากที่ผมเล่นแล้วมันไม่แหลกนะครับก็เลยมาเล่นดีกว่าตอนตอนนั้นมันจะเล่นแล้วมันแหลกแหลกนะครับก็ไอไอตัว live stream หาเพชรอะนะนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากเล่นนะครับสำหรับกลุ่มเอ่อฟาสฟาสล็อกเกมเกมล็อกอะไรใช่ป่าวะไม่รู้นะครับก็เอ่อก็ชวนมาเล่นนะครับก็ก็มีคนสนใจอยู่เยอะเลยครับเนื้อผมก็มาอยู่กลุ่มนี้ได้ประมาณเอ่อกี่นาทีก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่อีกกี่วันก็ไม่รู้นะครับผมก็รู้สึกว่าใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> ใช้ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ยโอเคขอคราฟครับผมอ้าวทำไมน่าอ้าวทำไมตรงเมาส์มันเป็นงี้วะนี่นี่เราตีไม้ขาวดีกว่ารู้สึกว่าไม้ขาวเขาบอกจะสร้างบ้านสวยนะครับก็ตีไม้ขาวไม้ไม้ไม้อันนั้นเอาไว้แบบทำทำอะไรวะทำอ่าเอ่อทำทำทำแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องมืออุปกรณ์เออใช่เครื่องมืออุปกรณ์นะครับโอเคเราตีไม้ขาวแล้วเดี๋ยวเราสร้างบ้านแถวๆนี้นะครับรู้สึกว่าทำเลมันจะดีนิดนึงนะครับโอเคเออเผลอไปตีต้นไม้ทิ้งเฉยเลยเออตีย่าย่าย่าตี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 นะครับตีเลยอ่ะโอเคผมได้ไม้มาสิบอันแล้วครับก็คูณสี่เข้าไปครับเพราะว่าไม้อันนึงสามารถอุ้ยหมูโอ้หมูหมูน้อยหมูน้อยโอ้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 ยอุ้ยข้างล่างนี่มันเป็นโอ้โหสวรรค์ชัดๆสวรรค์ชัดๆเลยเออขอต้องต้องลงไปก่อนครับเดี๋ยวนะแชะเดี๋ยวนะโอ้โหนี่มันแบบเอ่อนี่ครับเราเอาไม้โอ๊กโอ๊กมาเพื่ออย่างเงี้ยครับกดชิปนะครับเพื่อเป็นการนั่งเดี๋ยวนะดูอันอนิเมตนี่ฟ้าบ ฟ้าบอ้าวชิบหายกดยากกดยากเอาเอาเอาดีๆดีกว่าอ่ะอ่ะอ้าว โอ้หมูที่รักโอ้หมูที่รักเราจากกันไปนานแล้วนะก็ไม่ได้เจอกันมานานหลายสิบปีเลยล่ะ หลายสิบปีด้วยนะ อ่า เอ่อเดี๋ยวนะยังไงดีวะ ตีอันนี้ทิ้งล่าง เราจะต้องลงไปเอา เนื้อของโบให้ได้โอ้ถ้าลงไปนี่เราตายห่าแน่ๆครับ เฮ้ยเราสร้างบ้านอ๋อ What the fuck ตรงนี้ก็มีทางลงนี่หว่า อาเชะอาเชะ โอเคครับผมนี่ครับเราจะสร้างบ้านกันแถวๆนี้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าสนใจอะนะตรงเนี้ย นี่มันน่าโอ้โห ข้างในไม่น่าจะมีอะไรครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่หมูอีกตัวอู้สปอนมาแล้วนะครับขอตีหน่อยขอตีหน่อยจ้าขอตีหน่อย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 ขอตีอ้ายแหลกขอตีหน่อยขอตีอ้ายอย่าอย่าอย่าขึ้นไปอ้าวยิงตียิงขึ้นอ้าตายห่าเรียบร้อยผม เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ โอ้ยสร้างบ้านริมน้ำเนี่ยแหละ สร้างบ้านริมน้ำต้องที่โฮมเอา เอาเอา เอา เอาเอาไม้หมดอ้าว ชึบชึบอ่า ชึบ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  ชึบชึบ ชึบชึบโอเค ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ อ่าอืม โอ้ยโอ้ยใครปิดประตูวะตกใจหมด เอาละครับก็จะได้อ่าบ้านบ้านบ้านมาแล้วนะครับก็ ก็ใกล้ค่ำแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ที่เขาเรียกว่าอ่าเนื้อกะเนื้อเนื้ออะไรวะ เนื้อเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เนื้อขนแกะนะครับยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะหาขนแกะกันนะครับ ขนแกะกัน ชึบชึบชึบโอเคได้บ้านมาแล้วนะครับ โอเคได้มาอย่างนี้เลยได้มาอย่างนี้เลย ได้มาอย่างนี้เลย โปรเจกต์ Minecraft นี่น่าจะเป็นโปรเจกต์ยาวนะครับก็ สนุกแล้วครับ เดี๋ยวนะ อ่า อ่าตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็เอามาอย่างนี้อ้าวชิบหายอ้าว เดี๋ยวนะเราต้องไม่ใช้ไม้ขาวทำบ้าน <laughs> ชิบหายลืมต้องใช้ไม้ขาวทำบ้านนะครับ คุณลืม <laughs> ชิบหายแล้วลืมนะครับก็ขอ <laughs> ลืมได้ไงวะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะครับผมไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียส กูนี่เครียดเลยโอ้โห ดูครับ รู้สึกว่าจะได้ประจนภัยกันยาวๆเลยนะครับสำหรับ Minecraft นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ แบะลงมา แล้วก็แบะงี้ แล้วก็แบะ โอเค ได้ทางลงมาแล้ว อุ้ย รู้สึกเหมือนจะมีซอมบี้ตรงนู้นนะครับ เออ เดี๋ยวนะ เหล็ก อุ้ย ตรงนี้แม่งน่าสนใจว่ะ ไม่เอา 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 ไปขุดโคก่อน เห็นโคอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ขุดเลย เออ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ขวานนี้ผมไม่ได้เสกมานะ ผมได้มาจาก อ่า โบนัสเชสนะครับ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โชคดีจริงๆนะครับ โอ้โห ได้แร่เหล็กด้วย เย้เย้ เย้เย้ โอ้ my god เอาละครับ ก็จะได้ อ่า แร่เหล็กมาพอสมควรนะครับ เยี่ยมจริงๆ ฮึบ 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 เออ เออ ขึ้นยังไงวะ ชึบ ชึบ อะ เออ เออ ตะ ตะกี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม่ก็ครับผม มันเป็นทางที่สวยงามจริงๆ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขอขึ้น ขึ้นไปก่อนดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เราขอทำเป็นทอร์สไว้ก่อนนะครับ กัน กันอะไรเกิดมานิดนึง โอเคครับผม เออ ตรงนี้ ตรง โอ้โห ตรงนี้มีทางต่อยครับ เดี๋ยว ตีก่อน ตีก่อน เดี๋ยว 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 ขอจอก่อน ขอจอก่อน โอ้โห ในนี้มีเหมืองครับ ต้องขอทำการปิดก่อนนะครับ แล้วทำการขึ้นไปข้างบนนะผม โอ้โห เจ้มจนแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ก็มี โอ้ my god อ่า ใช่ไหม ใช่เหมือง โอ้ ไม่ใช่ครับผม ปักไว้ก่อนกันตัวอะไรเกิด แอะ นะครับ โอเค แล้วก็เข้า อุ้ย ตรงนั้นมี ตรงนั้นมันมีของดีนี่ โอ้ชึบ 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 อ่ะ โอ้โห มีอยู่สามอัน สามอัน สาม สาม สามสหาย สาย สายเสมอ สายเกลอ โอเค เก็บ เก็บ อ่า ได้ ได้มาแล้วนะครับ เยี่ยมจริงๆบอย โอเค ขึ้น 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 โอเคผม เอ่อ เดี๋ยวเราก็จะทำ อุ้ย ตรง ตรงนี้มันเป็นรูโบเลย เหี้ยแม่ง ไข่แม่งทำบ้านวะ แม่งโคตรกากเลย โอ้ เออ เดี๋ยวนะ เราจะต้องทำ ทำยังไงวะ การ การ การซอมบี้มานะครับ ให้เราปักเอาไว้ตรงนี้ อย่างนี้ โอเค โอเค โอเคผม จากนั้นเราก็ทำเป็น เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ โต๊ะ โต๊ะคราฟครับ โอเค ได้โต๊ะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ก็ที่เหลือคือการทำ เอ่อ ไอ้ โอเค การทำอันนี้ครับผม เอ่อ จากนั้นเราก็เอามาเผา เผาเนื้อที่เราได้มานะครับ ก็ จากนั้นเราก็เอาของนะครับ ก็เอาของเก็บเข้าไว้ในนี้ แบะ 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 เอ่อ เดี๋ยวนะ เอานี้มาก่อน แล้วก็อันนี้มา เอ้ย ไม่ใช่ เอาอันนี้มานะครับ จากนั้นก็ทำเป็นดาบผม เราจะไปหา อ่า ไปหาไอ้นี่กันนะครับ ใน ใน part หน้าเหรอ ใน part หน้าได้ครับ วันนี้สวีดัสสวัสดีครับ สวรรค์ชัดๆเลย เออ ขอต้อง ต้องลงไปก่อนครับ เดี๋ยวนะ แชะ เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่มันแบบ เอ่อ นี่ครับ เราเอาไม้โอ๊ก โอ๊กมาเพื่ออย่างเงี้ยครับ กดชิปนะคะ เพื่อเป็นการนั่ง เดี๋ยวนะ ดูอัน อนิเมตนี่ ฟาบ ฟาบ อ้าว ชิบหาย กดยาก กดยาก เอา เอา เอาดีๆดีกว่า อะ อะ อ้าว โอ้ หมูที่รัก โอ้ หมูที่รักเราจากกันไปนานแล้วนะ ก็ไม่ได้เจอกันมานานหลายสิบปีเลยล่ะ หลายสิบปีด้วยนะ อ่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ยังไงดีวะ ตีอันนี้ทิ้งแล้วกัน เราจะต้องลงไปเอา เนื้อของโบให้ได้ โอ้ ถ้าลงไปนี่เราตายห่าแน่ๆครับ เฮ้ย เราสร้างบ้านอ๋อ What the fuck ตรงนี้ก็มีทางลงนี่หว่า อะเชะอะเชะ โอเคครับผม นี่ครับ เราจะสร้างบ้านกันแถวๆนี้ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าสนใจอะนะ ตรงเนี้ย นี่มันน่า โอ้โห ข้างในไม่น่าจะมีอะไรครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่หมูอีกตัว โอ้ สปอนมาแล้วนะครับ ขอตีหน่อย ขอตีหน่อยจ้า ขอตีหน่อย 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 ขอตีอ้ายแหลก ขอตีหน่อย ขอตี อ้าย อย่า อย่า อย่าขึ้นไป อ้าว ยิ่งตียิ่งขึ้น อ้า ตายห่าเรียบร้อยผม เราจะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ โอ้ย สร้างบ้านริมน้ำเนี่ยแหละ สร้างบ้านริมน้ำ ต้องบี้โฮม อ้าว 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 เอาไม้หมด อ้าว ชึบ ชึบ อ่า ชึบ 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 โอเค ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้ อ่า อืม โอ้ย โอ้ย ใครปิดประตูวะ ตกใจหมด เอาละครับ ก็จะได้ อ่า บ้าน บ้าน บ้านมาแล้วนะครับ ก็ ก็ใกล้ค่ำแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ที่เขาเรียกว่า อ่า เนื้อกะ เนื้อ เนื้ออะไรวะ เนื้อ เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เนื้อ ขนแกะนะครับ ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็จะหาขนแกะกันนะครับ ขนแกะกัน ชึบ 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 โอเค ได้บ้านมาแล้วนะครับ โอเค ได้มาอย่างนี้เลย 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 โปรเจกต์ Minecraft นี่น่าจะเป็นโปรเจกต์ยาวนะครับ ก็ สนุกแล้วครับ เดี๋ยวนะ อ่า อ่า ตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็เอามาเกม เกมล็อกอะไรใช่ป่าวะ ไม่รู้นะครับ ก็ เอ่อ ก็ชวนมาเล่นนะครับ ก็ ก็มีคนสนใจอยู่เยอะเลยครับ เนื้อผมก็มาอยู่กลุ่มนี้ได้ประมาณ เอ่อ กี่นาทีก็ไม่รู้ เอ้ย ไม่ใช่อีกกี่วันก็ไม่รู้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> ใช้ได้ <laughs> อุ้ยอุ้ย โอเค เอาครับครับผม อ้าว ทำไม น่า อ้าว ทำไมตรงเมาส์มันเป็นงี้วะ นี่ นี่เราตีไม้ขาวดีกว่า รู้สึกว่าไม้ขาวเขาบอกจะสร้างบ้านสวยนะครับ ก็ตีไม้ขาว ไม้ ไม้ ไม้อันนั้นเอาไว้แบบทำ ทำอะไรวะ ทำ อ่า เอ่อ ทำ ทำ ทำแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่องมืออุปกรณ์ เออ ใช่ เครื่องมืออุปกรณ์นะครับ โอเค เราตีไม้ขาวแล้ว เดี๋ยวเราสร้างบ้านแถวๆนี้นะครับ รู้สึกว่าทำเลมันจะดีนิดนึงนะครับ โอเค เออเธอไปตีต้นไม้ทิ้งเฉยเลย เออ ตี ย่า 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 ตี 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 นะครับ ตีเลย อ่ะ โอเคผม ได้ไม้มาสิบอันแล้วครับ ก็คูณสี่เข้าไปครับ เพราะว่าไม้อันนึงสามารถ อุ้ย หมู โอ้ หมู หมูน้อย หมูน้อย โอ้ย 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 อุ้ย อุ้ย ข้างล่างนี่มันเป็น โอ้โห สวรรค์ชัดๆ อย่างนี้ อ้าว ชิบหาย อ้าว เดี๋ยวนะ เราต้องไม่ใช้ไม้ขาวทำบ้าน <laughs> ชิบหายลืม ต้องใช้ไม้ขาวทำบ้านนะครับ คุณลืม <laughs> ชิบหายแล้วลืมนะครับ ก็ขอ <laughs> ลืมได้ไงวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่นะครับผม ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส กูเนี่ยเครียดเลย โอ้โห ดูครับ รู้สึกว่าจะได้ประจนภัยกันยาวๆเลยนะครับ สำหรับ Minecraft นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ แบะลงมา แล้วก็แบะงี้ แล้วก็แบะ โอเค ได้ทางลงมาแล้ว อุ้ย รู้สึกเหมือนจะมีซอมบี้ตรงนู้นนะครับ เออ เดี๋ยวนะ เหล็ก อุ้ย ตรงนี้แม่งน่าสนใจว่ะ ไม่เอา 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 ไปขุดโคก่อน เห็นโคอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ขุดเลย เออ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ขวานนี้ผมไม่ได้เสกมานะ ผมได้มาจาก อ่า โบนัสเชสนะครับ อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โชคดีจริงๆนะครับ โอ้โห ได้แร่เหล็กด้วย เย้เย้ เย้เย้ โอ้ my god เอาละครับ ก็จะได้ อ่า แร่เหล็กมาพอสมควรนะครับ เยี่ยมจริงๆ ฮึบ ชึบ ฮึบ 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 ชึบ ฮึบ
You are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if
สวีดัสสวัสดีครับมาผม เอช แซด เอส ครับผมวันนี้เรามาเกม Minecraft นะครับ โอ้โห ไม่เราอยากเล่นเกมนี้มานานแล้วนะเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมลืมไปว่าวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดในคืนแรก อ่า คืนแรกมันแยกยากนะครับ <laughs> ทำไมชื่อมันแปลกๆวะ คืนแรกมันแยกยาก คืนลาก คืนลาก <laughs> คืนยาก คืน อ่า คืนยากมันลากแรก เฮ้ย ไม่ใช่ อะไรวะ มันพูดว่าอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ เอ่อ ปรับ อุ้ย มี shader ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช้มันแหลก แอะ นะครับ เอาเสียง music อันนี้ โอเค เอา ห้าสิบห้า โอเคครับผม โอกูครับผม อื้อหือ คืนแรกมันแยกยากครับ เอ่อ ก็จะอัดประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ต่อคลิปนะครับ ก็ทนทนดูหน่อย เพราะช่วงนี้ผมไม่มีอะไรจะลง อยากเล่น Minecraft มานานแล้วนะครับ เนื่องจากที่ผมเล่นแล้วมันไม่แหลกนะครับ ก็เลยมาเล่นดีกว่า ตอน ตอนนั้นมันจะเล่นแล้วมันแหลก แหลกนะครับ ก็ไอ ไอตัว live stream หาเพชรอะนะ นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากเล่นนะครับ สำหรับกลุ่ม เอ่อ ฟาส ฟาสล็อก